การถูกหักหลังคือความเจ็บปวดที่ไม่ต้องใช้มีด แค่ความไว้วางใจที่ถูกเหยียบย่ำมันก็พอแล้วค่ะที่จะทำให้หัวใจของคนคนหนึ่งแตกเป็นเสี่ยงๆแต่รู้ไหมคะเวลาที่หัวใจเรารู้สึกไร้ค่าในสายตาคนหรือมนุษย์กลับเป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดในสายตาของอัลลอฮ์ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจงระวังดุอาอ์ของผู้ที่ถูกอธรรมหรือผู้ที่ถูกรังแกถูกหักหลังเพราะมันจะไม่มีม่านใดกั้นระหว่างดุอาอ์ของเขากับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ได้เพียงแค่ฟังแต่พระองค์ตอบรับดุอาอ์ของคนที่ถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมเพราะพระองค์คือผู้ทรงยุติธรรมโดยแท้จริงหัวใจที่แตกสลายอาจเปราะบางในสายตามนุษย์แต่กลับบริสุทธิ์ที่สุดในสายตาของอัลลอฮ์และไม่มีดุอาอ์ใดที่จริงไปกว่าดุอาอ์ของคนที่ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากพระองค์อัลลอฮ์ตรัสว่าและพระเจ้าของเจ้าไม่ทรงหลงลืมเขาอาจลืมว่าเคยพูดอะไรไว้เขาอาจแกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าเราร้องไห้ไปกี่คืนแต่อัลลอฮ์ทรงจดทุกคำและน้ำตาของเราถูกนับไว้แล้วในบัญชีแห่งความยุติธรรมค่ะอย่ารอให้เขามาขอโทษเพราะบางทีเขาไม่มีวันที่จะสำนึกแต่จงส่งความเสียใจทั้งหมดไปยังอัลลอฮ์เพราะพระองค์ไม่เพียงแค่ฟังแต่ทรงเยียวยาในแบบที่มนุษย์ให้ไม่ได้ค่ะบางครั้งอัลลอฮ์ให้เราเจอกับความผิดหวังเพื่อดึงเรากลับไปหาความหวังที่แท้จริงเพราะไม่มีหัวใจไหนที่หักแล้วอัลลอฮ์ไม่สามารถซ่อมได้นะคะอัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงความยากลำบากย่อมมาพร้อมกับความง่ายดายใช่ค่ะคุณถูกหักหลังใช่มันเจ็บมากแต่อย่าให้เขาพาเราออกห่างจากอัลลอฮ์เพราะบางทีเหตุการณ์นี้กำลังพาเราให้เราเข้าใกล้พระองค์ยิ่งกว่าเดิมบางครั้งคนที่ทำให้เราร้องไห้ก็คือคนที่อัลลอฮ์ใช้เพื่อให้เรากลับไปพูดกับอัลลอฮ์ด้วยความจริงใจที่สุด